สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ Laddawan ก็จะมาออกกำลังกายนะคะ ก็ เหมือนเดิมคอนเซปต์เดิมนะคะนึกท่าไหนได้ก็จะออกท่านั้นนะคะทุกคน ไปกันจ้าไปออกกำลังกายกันแต่อันดับแรกทุกคนต้อง warm up ก่อนนะคะ Laddawan warm up เสร็จแล้วนะคะก็เลย มา ทำวิดีโอออกกำลังกายไปกันจ้า Laddawan จะทำสิบครั้งนะคะต่อหนึ่งเซตก็จะทำสามเซตนะคะทำท่าเดียวสามเซตไปเลยนะคะเป็นคนชอบทำแบบนี้จะจะไม่ชอบทำท่าหนึ่งแล้วก็ไปท่าหนึ่งอย่างละเซตอย่างละเซตแล้วก็ค่อยกลับมาทำอีกรอบหนึ่ง <laughs> เข้าใจไหมทุกคน Laddawan พูดเองก็ไม่เข้าใจว่าตัวเองพูดอะไรนะคะก็ท่านี้จะทำสามเซตในคราวเดียวเลยนะคะ พักสามสิบวินะคะแต่ก็เมื่อกี้ก็ไม่ได้ดูเวลานะจ๊ะ ก็ หายหายหอบแล้วก็ไปต่อจ้ะ ครบสิบครั้งนะคะ ก็เวลาทำก็ล็อกแกนกลางลำตัวนะคะแขนก็ต้องแบบว่า เอาให้นิ่งที่สุดอย่าเหวี่ยงนะคะทุกคน ทำช้าๆ เวลาออกแรงก็หายใจออก ย่อนะคะ ดันก้นไปข้างหลังนิดนะคะ พยายามทำแบบว่าให้ตัวเป็น เป็นก็ได้นะ ตั้งมุมฉากนะ ต้องมัดผมแล้วค่ะ กะจะสวยนิดนึง แต่แบบว่ามัน มันไม่ work อะ ต้องมัดผมจ้ะ กางขาระหว่างลำตัวนะคะ ท่านี้ก็สิบครั้งจ้ะ พักยี่สิบวิค่ะทุกคน ท่านี้ก็คือก็คือ shoulder press ท่าแรก ท่าแรกจำชื่อไม่ได้นะ เป็นคนไม่จำชื่อท่า จำชื่อท่าไม่แม่นนะคะ โอเค เกินแล้ว มัวแต่เมาท์มอย อีกเซตหนึ่งจ้า ครบสามเซตแล้วนะคะทุกคน ครบสามเซตก็พักสี่สิบห้าวิค่ะ ท่าต่อไปก็จะเป็น River Fly ย่อเข่าค่ะ ยกดัมเบลมาแบบนี้นะคะทุกคน อันนี้ดัมเบลสองกิโลครึ่ง เดี๋ยว Laddawan ก็จะทำสิบสองครั้งนะคะ ต่อหนึ่งเซต พักยี่สิบวิจ้ะ โอเค ไปต่อ เอาลืมดูเวลา เดี๋ยวหายเหนื่อย <laughs> หายเหนื่อยแล้วไปต่อ เริ่มร้อนแล้วนะคะ เหงื่อมาแล้วจ้า แขนเริ่มล้าแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวท่าต่อไปก็จะเป็นท่าสควอตนะคะ แต่ Laddawan ขออนุญาตใส่รองเท้านิดนึงเพราะว่าจะ ไปเอ่อจะไปยืนบนดัมเบลนะทุกคน ถอยมาหน่อยนึง โอเค ท่านี้ใคร ใคร ไหวก็ทำสิบห้าครั้งนะคะ ไม่ไหวก็สิบหรือว่าสิบสองครั้งได้ค่ะ สิบห้าจ้า ท่านี้เหนื่อยนะทุกคน อย่าลืมขมิบก้นนะคะ หายใจออกแล้วก็ขมิบก้น ถอยมาอีกหน่อยดีกว่าเนาะ ขมิบก้นจ้ะ ขมิบ ขมิบ พูดไม่ออกเหนื่อย อีกหนึ่งเซตจ้ะ อู้เมื่อยขามากเลยนะ ถ้าทำแล้วรู้สึกเมื่อยถือว่าทำตรงจุดนะคะทุกคน ขอพักสี่สิบห้าวิ คิดก่อน ไปท่าไหนดี ทำท่านี้แล้วกันนะ ทำสิบสองครั้งทุกคน จำชื่อไม่ได้ เช่นเคยจ้ะ เอาจริงๆแล้วดวันก็พักไม่ถึง บางทีก็ไม่ถึงยี่สิบวิหรอก แบบว่าถ้าท่าไหนมันไม่หนักหนาจริงๆนะ Laddawan ก็พักแค่ประมาณสิบวิแล้วก็ไปต่อได้เลย นอกจากท่าที่แบบมันมันหนักจริงๆ มันต้องการเวลาหายใจเนาะ ถึงจะพักประมาณสามสิบหรือว่าสี่สิบวิ ท่าไหนต่อแล้วทีนี้ Dumbbell curl แล้วกันเนาะ อันนี้หนักห้ากิโลนะ จะบ้าพลังไปไหนไม่รู้จ้า หนักห้ากิโลก็จะทำแค่สิบครั้งนะคะทุกคน ฮู้ ข้างละห้ากิโลนะคะโหเมื่อยมาก โอ้ โห โห แขนล้าเลย อันนี้ขอพักสักยี่สิบสามสิบวินะ สุดท้ายแล้วค่ะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทำกี่ท่าแล้วเนี่ย <laughs> จำไม่ได้แล้ว สี่ท่าไหม หรือว่าห้าท่า ได้กี่นาทีแล้วเนี่ย ฮู้ได้ยี่สิบสามนาทีแล้วนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวขออีกท่าหนึ่ง ก็เป็นอันจบคลิปนะทุกคน คิดก่อนคิดก่อน ท่าไหนต่อ ท่านี้แล้วกันเนาะ โอเค จะได้ช่วงหน้าอกแล้วก็หัวไหล่ ขมแมวท้องด้วยนะคะ ทำ สิบครั้งพอ ไปจ้า เมื่อยมากเลยตรงเนี้ย ช่วงหัวไหล่ก็เมื่อย ผู้ร้อน อีกเซตหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวก็จบแล้ว เก้า สิบ อ๋อ เสร็จแล้วเก่งมากๆเลยค่ะ ใดๆก็คือทุกคนจะต้อง คุมอาหารด้วยนะคะ มันจะได้เห็นผลเร็วขึ้น แต่รัฐบาลก็ยังมี อะไรนะ ยังมีหลุดกินหวานนะคะ แล้วก็เป็นสาย แอล อยู่แล้ว การออกกำลังกายของ Laddawan ก็จะเป็นการที่แบบว่า burn เพื่อที่จะได้สามารถกรึบได้นะคะ <laughs> ทุกคน ทุกคนจะมี way เป็นของตัวเองเนาะ ยังไงวันนี้ Laddawan ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่มารับชมแล้วก็ส่งกำลังใจนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์นะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้ก็ไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ เช้าเช้า ร้อน